ย เหี้ยนี่ มึงไป ไอ้เหี้ย รอยแผลนะครับ เห็นไหม โคตรแปลก ผมบอกเลย สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่านะครับ คืนนี้ทุกคน ผมพาทุกคนนะครับ มาดูเด็กหนุ่มที่หนีผีกองกอยวันนั้นนะทุกคนนะ ผมพาทุกคนมาตามหาน้องกันหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 2 แล้วนะครับ ผมไม่ได้อัพคลิปให้ดู เพราะว่าผมไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ ไปตามหาเด็กหนุ่มนะครับ ที่หาเห็ดวันนั้น แล้วก็ถูกผีกองกอยนะครับ เล่นงาน แล้วก็วันนี้ผมคิดว่านะ ผมจะพาไปหาน้องหน่อยนะครับ ก็ยังไม่เจอเลยทุกคนนะ หาเต็มที่แล้วนะครับ หลายวันมากๆแล้ว หายังไม่เจอนะครับ ก็ไม่ย่อท้อครับทุกคน ตามหาต่อครับ ผมคิดว่าวันนั้นเนี่ยน้องบาดเจ็บหนักอยู่นะครับ เกรงว่าถ้าเกิดว่าน้องบาดเจ็บ น้องจะทรมานมากทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่มีใครช่วย โอเคทุกๆคนครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปตามหาน้องกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ทุกคนน่าจะสงสัยนะว่าผมจุดอะไร นี่เลย ผมจุดเทียนนะครับ เพื่อเปิดทางสว่างนะครับ ให้ผมเนี่ยได้พบกับเจ้าหนุ่มน้อยนะครับ ที่กำลังทุกข์ทรมานอยู่นะ เอาละ วันนี้เจอไม่เจอไม่รู้ แต่จะพยายามหาให้เต็มที่นะครับ ให้สุดความสามารถของตัวกับผมนะครับ ว้าว ทางก็รกเอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคน ทางก็รกเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอ้ ทุกคน ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน ที่ได้พบปะกับกองกอยนะครับ ตัวเป็นๆอย่างนั้น ซึ่งถามว่ามันกลัวในตัวกับตัวผมไหม มันก็ถือว่ามันกลัวนะ เพราะว่าผมเนี่ยเข้าป่าแต่ละครั้งมีของดีติดตัวตลอดเวลานะครับ นะ ของป้องกันตัวนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ ต้องมีนะครับ จะเจอไหมน้อวันนี้ ผมจะไม่ขึ้นห้าง ผมยอมเดินห้างเลยวันนี้ ผมไม่ยอมนะครับ เป็นไงเป็นกัน ผมพร้อมสู้นะครับ วันนี้ อยากเจอน้องจริงครับ นะ เสียงใครเดิน ใครอะ ผมถามว่าใคร คือผมถามว่าใคร เฮ้ย ใครอะ ผิวสีแดงๆแปลกๆ เฮ้ย มีปากไหมเนี่ย พูดได้ไหม มึงใคร ผมคุยด้วยดีๆแล้วเนี่ย เดินย่องย่องแงงแงงอยู่ตรงนี้ ถามก็ไม่ตอบ ไอ้เน่ ผมไม่ตอบผมจริงๆเลยทุกคน ไอ้นี่มันไวมาก ครั้งนี้ผมยอมมาใต้ห้างเลยนะ โดยที่ผมเนี่ยไม่ขึ้นไปนะครับ ผมพร้อมจะเผชิญหน้ากับมันนะครับ เฮ้ย คุณคือใครอ่ะ มาทำอะไรที่นี่ ฮัลโหล หูคุณตึงเหรอ ผมคุยด้วยเนี่ย มาทำอะไรที่นี่ รู้ไหมว่ามันอันตรายอ่ะ เดี๋ยวทุกคน ผมถามว่าเมื่อกี้นี่คือใคร ได้ยินผมไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคน คุณก็ออกมาคุยกับผมดีๆ ผมมีเหตุจำเป็นที่ต้องมาที่นี่ สั่นเหมือนกันนะทุกคน บรรยากาศค่อนข้างที่จะหลอนเอาเรื่องเหมือนกันนะ ไอ้พวกนี้มันจะกลัวไฟเป็นอย่างมากเลย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้แขนมันเห็นไหม รอยแผลดูทุกคนดู แดงก่ำเลยเห็นไหม สยองเลยดิอย่างนี้ ผิวของมันดูดิ แปลกประหลาดมากนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยรอยแผลนะครับ เห็นไหม มันโคตรแปลกผมบอกเลย หรือว่าแต่มันมาทำอะไรที่นี่คนเดียว หรือว่าจะเป็นปอบแดงหรือเปล่า ทุกคนว่าไหม หรือว่าจะเป็นปอบแดงหรือเปล่า ถ้ามึงแน่จริงมึงออกมา มึงอย่าหลบอยู่อย่างนั้น อุตส่าห์มาหาถึงนี่เลยนะ ผมได้กลิ่นอะไรบางอย่างนะครับ ที่ไม่พึงประสงค์นะ กลิ่นค่อนข้างที่จะเหม็นเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน ลมตีมาเมื่อกี้ กลิ่นแรงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว ผมคิดว่าผมพอจะนึกภาพออกนะว่ามันเป็นกลิ่นของอะไรนะครับ ทุกคนจำเด็กท้องโบได้ไหม อย่าเล่นตุกติกนะเว้ย ยิ่งเข้ามาใกล้ตอนนี้ กลิ่นก็ยิ่งเหม็นเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกลิ่นของอะไร แต่ผมพอจะนึกออกอยู่นะว่ามันเป็นกลิ่นของอะไร แต่ผมจะพาทุกคนไปดูกันดีกว่า ฮะ เสียงอะไรอ่ะ ผมมาถึงห้างแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้ล่างของห้างนะครับ ผมไม่ขึ้นนะครับ ผมยอมอยู่ใต้ล่างห้างนะครับ เพื่อที่จะช่วยเด็กหนุ่มที่หาเห็ดวันนั้นนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าน้องอยู่ที่ไหน อยู่หมู่บ้านอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับ เฮ้ย ไอ้ห่ามึงทำอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน ช่วยผมดูหน่อยว่ามันใช่เด็กคนเดียวกันไหม ไอคนที่เราเจอกันวันนั้นอะ ท้องโบอะ ทุกคนจำได้ไหม เดี๋ยวมันใช่คนเดียวกันไหม เหี้ยสยอง ดูดิทุกคน น้องไม่ขยับเลยนะครับ จากที่ผมอยากจะช่วยตอนนี้ น้องไม่ขยับแบบนี้ ผมไม่มีกระจิตกระใจที่จะช่วยเลยนะครับ ผมเป็นคนที่กลัว สิ่งแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะอุกอาจมากๆเลยนะ ถ้ามาเจอแบบผมนะทุกคน ดูดิ โอ้โห ไป เฮ้ย ไป กูบอกให้มึงไป มึงจะลองดีกับกูเหรอ กูท้องไส้ เละเทะต้มเป๊ะเลยนะครับ มึงยังไม่ไปอีกเหรอวะ ผมว่ามันอยู่นานไม่ได้แล้วทุกคน ไอ้พวกนี้มันไม่ได้อยู่กันตัวเดียวอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูให้แน่ใจก่อนว่าน้องใช่น้องคนเดียวกันหรือเปล่า นี่แหละทุกคน ความสยองความเฮี้ยนของที่นี่นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเฮี้ยนมากๆจริงๆนะครับ ใครไม่สุดจริงหรือว่าเป็นคนธรรมดาไม่มีวิชาจริง ผมบอกได้เลยนะครับ ว่ายืนณสถานที่แห่งนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมว่าผมเจอแบบนี้แล้ว ผมไม่มีกระจิตกระใจจะช่วยแล้วนะครับ เพราะว่าน้องไม่มีชีวิตแล้วนะ นอนนิ่งไปเลยนะครับ ยิ่งถ้ามีชีวิตนี่แปลกไปเลยนะครับ ท้องรั่วขนาดนั้น โอ้โห ประเด็นที่นี่มันติดชายแดนด้วยไง มันอยู่ชายแดนนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเลยไง เนี่ยแหละความอาถรรพ์ความเฮี้ยนของที่นี่นะครับ มึงไปซะ ไอ้ห่านี่ มึงหิวเหรอ ทุกคนเห็นมันไหม ผมซูมให้ดูเลยชัดๆเลยอันนี้ ดูแผลมันดิ ทุกคนเห็นแผลมันไหม แผลมันน่าเกลียดมากเลยนะ เอาจริง แผลตรงแขนมันน่าเกลียดมากๆเลยนะทุกคน เห็นกันไหม สุดยอดความน่าเกลียดเลยอ่ะ ผมเห็นแล้วผมอยากจะอ้วกเลยนะบอกตรงเลย ผมว่าผมคงช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้ววันนี้ มีอย่างเดียวพรุ่งนี้ผมต้องพาอาจารย์สามมา ดำเนิน พิธีนะครับตามศาสนานะครับ ต้องให้อาจารย์สามมาทำพิธีนะครับเรียกดวงวิญญาณกลับไปด้วยนะครับถ้าผมพากลับมั่วซั่วอย่างนี้ไม่ได้ด้วยแหละ ทุกคนผมว่า เราควรไปกันดีไหม ผมว่าเราควรไปกันดีกว่านะ มันอยู่ต่อไม่ได้แล้วแหละ ส่วนล่าง มันก็กินไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว มีอย่างเดียว นะครับพรุ่งนี้ต้องมาทำ พิธีตรงนี้แหละแล้วก็มาเรียกดวงวิญญาณเขากลับไป ซึ่งเราไม่รู้ว่าบ้านของเขาอยู่ไหนเขาเป็นคนหมู่บ้านไหนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านลับนะ น่าจะมาจากคนหมู่บ้านลับนะครับสักที่หนึ่ง บ้านป่าสักที่หนึ่ง นะครับผมคิดว่าอย่างนั้น เฮ้ยเหี้ยนี่มึงไป เหี้ย เว้น อยากจะลองดีเหรอ สยองเลยทุกคนครับ โอ้โห ใจเต้นวุบวับวุบวับเลยนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เสียงเดินมัน เสียงเดินมัน เข้ามาใกล้ผมละ เดี๋ยวทุกคนผมว่าผมรีบไปกันดีกว่านะ ขึ้นอยู่ต่อผมแย่แน่ น้องก็ไม่มีชีวิตแล้วด้วย ผมไม่รู้ จะช่วยน้องยังไงแล้วทีเนี้ย นะผมสุดความสามารถแล้วจริงๆ เดี๋ยวผมรีบกลับไปตามอาจารย์สามก่อนนะทุกคน